ที่สนามฟุตบอลกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่นะครับ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองพิษณุโลกพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานเปิดกิจกรรมการฝึกพัฒนาทักษะศิลปะป้องกันตัวมวยไทยพร้อมมอบเกียรติบัตรและเข็มกองพลทหารม้าที่หนึ่งให้กับร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าที่รู้จักกันนะครับว่าบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยขวัญใจชาวไทยซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับกำลังพลของค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำนวนหกร้อยนายพร้อมจัดการถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ไปยังค่ายทหารทั้ง ยี่สิบสอง ค่ายใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ มีกำลังพลร่วมฝึกซ้อมมวยทั้งสิ้นนะครับ สี่พันเก้า นาย ซึ่งการฝึกสอนในครั้งนี้เป็นการฝึกทักษะขั้นพื้นฐานให้ใช้ทุกส่วนของร่างกายเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นการเตะเข่าถีบและศอกให้ถูกต้องตามหลักมวยไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนอกจากจะเป็นศาสตร์วิชาที่กองทัพบกมุ่งหมายในการสืบสานแล้วยังเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมไทยอีกด้วยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆได้เดินทางไปโรงเรียนท่านหญิงวิไลอมาตยกุลที่บ้านเปิ่งเคลิ่งครับตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากโดยเด็กนักเรียนต่างมอบดอกกุหลาบและขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นจากพี่บัวขาวอีกด้วยนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับจากนั้นบัวขาวได้แสดงโชว์แม่ไม้มวยไทยและสอนวิชามวยไทยให้กับเด็กนักเรียนพร้อมมอบธงชาติไทยอุปกรณ์กีฬานวมชกมวยและนำธงชาติเปลี่ยนให้กับโรงเรียนพร้อมเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาด้วยครับ
ถือเป็น The Idol นะครับอาร์มี่หลายคนเองเข้าใจคำว่าชายชาติทหารนะครับดูจากตัวอย่างอย่างเช่นบัวขาวบัญชาเมฆไว้เป็นตัวอย่างนะครับ